สวัสดีค่ะหนึ่งนาทีกับคุณหมอพริตตี้นะคะ ค่ะ รู้หรือไม่ว่าการกินผักมากเกินไปในตอนเช้า เพื่อที่จะลดน้ำหนักเนี่ยกลับกลายเป็นอ่อนเพลียได้ค่ะ เหตุเพราะอะไรคะ เหตุเพราะว่าในผักนั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่าแร่ธาตุโพแทสเซียมสูงค่ะ เมื่อแร่ธาตุโพแทสเซียมสูงนะคะ จะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยมีโอกาสที่จะผลักแร่ธาตุโซเดียมออกจากร่างกายค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้เองจะทำให้สมดุลเกลือแร่นะคะ มีโอกาสเพี้ยนได้ และในที่สุดทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียได้ค่ะ การลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะคะ อาหารที่ควรรับประทานนั้นควรจะต้องเป็นอาหารกลุ่มโปรตีนนะคะ และก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนในตอนเช้าเป็นหลักนะคะ ไม่ควรเน้นไฟเบอร์หรือว่าใยอาหาร หรือพูดง่ายๆก็คือพืชผักมากเกินไป เพราะว่าในพืชผักเหล่านั้นนะคะ มีโพแทสเซียมสูงจะไปขับโซเดียมทำให้ร่างกายอ่อนเพลียนั่นเองค่ะ อย่าลืมติดตามสาระดีๆกับคุณหมอพริตตี้ค่ะ